เปิดตำนาน กาโรคสติภูตานิ กาลเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์พร้อมกับตัวของมันเอง เรื่องนี้จากอมรดนาสารานุกรมแห่งความตายได้เล่าว่า เวลาประมาณตีสอง คนไข้ชายคนหนึ่งถูกนำมาส่งที่โรงพยาบาล และถูกวินิจฉัยให้นอนพักรักษาตัว เพื่อดูแลอาการในโรงพยาบาล ในฐานะของพยาบาลเวรดูแลกะกลางคืน ฉันจึงได้เตรียมห้องพิเศษให้ตามที่คนไข้ร้องขอ หลังจากที่เขาถูกนำส่งเข้าไปพักผ่อนในห้อง ทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดี ราวตีสามได้รับสัญญาณเรียกความช่วยเหลือจากห้องพักดังกล่าว เมื่อรีบรุดไปที่ห้องปรากฏว่าคนไข้ที่เคยอยู่อย่างสงบคนนั้น ก็กำลังอาละวาดอยู่ที่มุมห้องด้วยความหวาดกลัว สายน้ำเกลือหลุดออกจากแขน และมีคราบเลือดสดกระเซ็นไปทั่วพื้น เหมือนกับเขากำลังหนีจากอะไรบางอย่าง โดยไม่ทันได้เอาราวแขวนน้ำเกลือตามมาด้วย เขาตะโกนอะไรบางอย่างที่จับใจความไม่ได้ โดยเฉพาะคำว่า เขา แล้วชี้นิ้วไปที่ข้างเตียงผู้ป่วยที่ว่างเปล่า พวกเราไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติตรงนั้น แต่ดูเหมือนเขาอยากที่จะอยู่ให้ไกลจากห้องนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พวกเราย้ายเขาไปยังห้องพักที่อยู่ไกลออกไป ได้ดูเหมือนเขาจะใจเย็นลงกว่าเดิมอย่างมาก รุ่งเช้า ฉันถามผู้ป่วยที่กลับมามีอารมณ์ปกติว่า เขาที่พูดถึงเมื่อคืนนี้หมายถึงใคร เขามองซ้ายมองขวาไปมาเหมือนกับระแวงอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะกระซิบบอกกับฉัน เหมือนกลัวว่าจะมีใครได้ยินว่าในห้องนั้นมีผู้ชายอายุประมาณสี่สิบกว่ายืนอยู่และดูเหมือนว่าเขาจะโกรธอย่างมากที่มีคนไปนอนอยู่บนเตียงของเขา และสิ่งนั้นเองที่ทำให้เขาสติแตก แต่ตอนที่พวกเราเข้าไปในนั้นก็ไม่ได้เห็นอะไรที่ผิดปกติเลยแม้แต่น้อย